สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกหนังรายวัน ศูนย์รวมพรีวิวฟุตบอลที่ครบเครื่อง วิเคราะห์ตรงประเด็น พร้อมเสิร์ฟก่อนเกมแบบเข้าเป้า ค่ำคืนวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2025 ซัสซูโอโล เตรียมเปิดบ้านรับมือแชมป์เก่าอย่างนาโปลีที่มาเปอีสเตเดียม เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เกมนี้คือบททดสอบสำคัญของทั้งสองฝั่ง นาโปลีเข้าสู่ฤดูกาลนี้ในฐานะแชมป์ SerieA โดยพวกเขาชนะซัสซูโอโลมาแล้ว 5 เกมรวด ยิงได้มากกว่า 2 ประตูทุกนัด และเก็บคลีนชีตได้ถึง 4 เกมเต็ม บ่งบอกชัดว่าเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าทั้งคุณภาพเกมรุกและระบบทีม ขณะที่เจ้าบ้านซัสซูโอโลต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายตั้งแต่ต้นฤดูกาล ฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องไม่สู้ดีนัก และยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ โดยเฉพาะโดมินิโก เบรอาดีกองหน้าคนสำคัญที่หมดสิทธิ์ลงสนาม ฝั่งนาโปลีแม้จะไร้ชื่อของโรเมลูลูกากู ที่มีปัญหาบาดเจ็บต้นขาและอาจต้องพักยาว แต่การเสริมทัพด้วยเดอบรอยน์แม็กทอมิเน่ โนอาลัง รวมถึงนายด่านคนใหม่อย่างเมเรส ก็ยังทำให้พวกเขาเป็นทีมที่ดูครบเครื่องในทุกมิติ ระบบที่คาดว่านาโปลีจะใช้คือ 4-3-3 โดยมีเดอบรอยน์ยืนเป็นเพลย์เมเกอร์ร่วมกับแม็กทอมิเน่สนับสนุนแนวรุกที่มีลูก้า โปลิตาโน และโนอาลัง ด้านซัสซูโอโล อาจมาในแผน 4-3-1-2 วางพินามอนติกับรอริเอนเต้ในแดนหน้า ใช้กลาง 3 คนช่วยแพ็กเกมรับแน่นกลางสนาม จุดน่าสนใจของเกมนี้อยู่ที่แดนกลาง ซึ่งเดอบรอยน์จะต้องเจอกับแรงปะทะจากกลางเจ้าบ้านที่พยายามตัดเกมเร็วเพื่อเปิดโอกาสโต้กลับ ในขณะที่เกมริมเส้นของนาโปลีน่าจะได้เปรียบพอสมควร หากเปิดจังหวะโยกเกมจากขวาไปซ้ายเร็วพอ อีกหนึ่งไฮไลท์คือการประสานงานระหว่างโนอาลังกับเดบรอยน์ที่ดูแล้วมีแนวโน้มจะสร้างปัญหาให้แนวรับเจ้าบ้านได้ตลอด 90 นาที ภาพรวมของเกม นาโปลีมีระบบที่ยืดหยุ่นกว่า นักเตะมีประสบการณ์มากกว่า และแม้จะขาดหัวหนักเบอร์หนึ่ง แต่ขุมกำลังก็ยังแน่นพอที่จะคว้าชัย เกมนี้ถ้าไม่หลุดฟอร์มเกินไป พวกเขามีโอกาสบุกมาเก็บ 3 แต้มเต็มได้สูงมาก สกอร์ที่คาดซัสซูโอโลน่าจะพยายามยันไว้ให้ดีที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเกมน่าจะจบลงด้วยชัยชนะของนาโปลีที่สกอร์ 2-0 ถ้าคุณชอบการพรีวิวที่วิเคราะห์ลึกแต่ฟังง่ายแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องลูกหนังรายวันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่าสกอร์จะออกมาเท่าไหร่ แล้วเจอกันใหม่ก่อนเกมนัดต่อไป สวัสดีครับ